มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์แม่หงวนแน่ คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เวลาเฮาซื้อขนมจีนมาเฮาเก็บไว้ ซื้อดินมาใส่ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ อันนี้ข่า อันนี้พริก ปลูกรวมๆ กันจ้า นี่ก็มาเก็บจังซี่ เก็บครั้งละหน่วย ก็ไปใส่มะละกอ สวนครัวหลังบ้าน อาหารกับข้าวที่เฮาปลูกไว้ ดีเด้อจ้า นี่ก็โหระพา โหระพา
ไปเบิ่งกวางตุ้งเหยียบงาบงาบใบมัน
ล้อรถก็มีประโยชน์ เข่งขนมจีนก็มีประโยชน์พี่น้อง ใส่กะละมัง ใส่เข่งขนมจีน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ผู้เข้ามารับชม ดู พี่น้องจ้า แม่หงวนมาแนะนำ ถ้าพื้นที่แคบๆ ปลูกไว้ข้างๆ กำแพง ปลูกเองกินเอง ของสดๆ เวลาเรามา เฮาสิไปใส่มะละกอ เตยทำหวาน เวลาเฮาไปเฮ็ดหวาน เฮาก็มาเก็บนี่ล่ะ หลังบ้านเฮานี่ล่ะ อยู่แบบธรรมชาติ เอาไปทำตามแม่หงวนเด้อ แม่หงวนมีสิ่งดีๆ มาแนะนำ สลัด มักสลัดก็ปลูกสลัด มักหอมก็ปลูกหอม ปลูกหลายๆ อย่าง เฮาสิบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน ปลูกเองกินเอง ของสดๆ เวลาเรามา เฮาสิไปใส่มะละกอ ดู กล่องโฟมก็มีประโยชน์ กล่องโฟมก็มีประโยชน์จ้า ใส่ดินก็ได้ ปลูกใส่น้ำก็ได้ ปลูกเองกินเอง ของสดๆ เวลาเรามา เฮาสิไปใส่มะละกอ อาหารกับข้าวที่เฮาปลูกไว้ ดีเด้อจ้า นี่ก็โหระพา โหระพา เวลาเฮาซื้อขนมจีนมา เฮาเก็บไว้ ซื้อดินมาใส่ เตยทำหวาน เวลาเฮาไปเฮ็ดหวาน เฮาก็มาเก็บนี่ล่ะ หลังบ้านเฮานี่ล่ะ อยู่แบบธรรมชาติ ใส่กะละมัง ใส่เข่งขนมจีน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ผู้เข้ามารับชม กะละมัง คุถัง มีประโยชน์มากมายมหาศาลจ้า มีกระถาง เฮามักอันใดเฮาก็ปลูกอันนั้น มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ดู กล่องโฟมก็มีประโยชน์ กล่องโฟมก็มีประโยชน์จ้า ใส่ดินก็ได้ ปลูกใส่น้ำก็ได้ มีทุกอย่าง เวลาเฮาทำกับข้าว เฮาเฮ็ดอาหาร เฮาก็ต้องเก็บไปใส่ อันนั้นล้อรถ ยางรถ ผู้ใดมียางรถว่างๆ ก็ปลูกได้ กะละมัง ปลูกใส่กะละมังก็มีประโยชน์ ผักแพง ผักแพงก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ผู้เพิ่นมักดอกไม้เพิ่นก็ปลูกดอกไม้ ผู้เพิ่นมักกินผักก็ปลูกผัก กูด มะกรูดเวลาเฮาสิทำอาหารเฮาก็มาเก็บนี่ล่ะ สดๆ หอมๆ เวลาเฮาซื้อขนมจีนมาเฮาเก็บไว้ ซื้อดินมาใส่ อันนี้ก็สลัด มะละกอก็มี เตยก็มีจ้า เตย เตย อันนี้ก็สลัด มะละกอก็มี เตยก็มีจ้า เตย เตย เวลาเฮาทำกับข้าว เฮาเฮ็ดอาหาร เฮาก็ต้องเก็บไปใส่ เฮามักหยังเฮาก็ปลูกอันนั้น ไปซื้อเพิ่นก็แพง ดู กล่องโฟมก็มีประโยชน์ กล่องโฟมก็มีประโยชน์จ้า ใส่ดินก็ได้ ปลูกใส่น้ำก็ได้ มักหอมก็ปลูกหอม ปลูกหลายๆ อย่าง เฮาสิบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน กะละมัง ปลูกใส่กะละมังก็มีประโยชน์ ผักแพง ผักแพงก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เตยทำหวาน เวลาเฮาไปเฮ็ดหวาน เฮาก็มาเก็บนี่ล่ะ หลังบ้านเฮานี่ล่ะ อยู่แบบธรรมชาติ มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์แม่งหวานแน่ คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
อันไปเบิ่งกวางตุ้งเหยียบหยาบหยาบอยู่ใบมัน
ล้อรถก็มีประโยชน์ เข่งขนมจีนก็มีประโยชน์พี่น้อง เวลาเฮาซื้อขนมจีนมาเฮาเก็บไว้ ซื้อดินมาใส่ ไปทำตามแม่หงวนเด้อ แม่หงวนมีสิ่งดีๆ มาแนะนำ สลัด มักสลัดก็ปลูกสลัด อันนี้ก็สลัด มะละกอก็มี เตยก็มีจ้า เตย เตย เฮามักหยังเฮาก็ปลูกอันนั้น ไปซื้อเพิ่นก็แพง เอาไปทำตามแม่หงวนเด้อ แม่หงวนมีสิ่งดีๆ มาแนะนำ สลัด มักสลัดก็ปลูกสลัด มักหอมก็ปลูกหอม ปลูกหลายๆ อย่าง เฮาสิบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน กูด มะกรูดเวลาเฮาสิทำอาหารเฮาก็มาเก็บนี่ล่ะ สดๆ หอมๆ มีกระถาง เฮามักอันใดเฮาก็ปลูกอันนั้น มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า อาหารกับข้าวที่เฮาปลูกไว้ ดีเด้อจ้า นี่ก็โหระพา โหระพา ปลูกไว้รอบๆ บ้าน ข้างๆ บ้านก็มีประโยชน์เด้อพี่น้อง พื้นที่แคบๆ ปลูกไว้กินเฮานั่นแหละ ธรรมชาติ นี่ก็มะนาวจ้า มะนาว มะนาว อันนั้นล้อรถ ยางรถ ผู้ใดมียางรถว่างๆ ก็ปลูกได้ ไป มักอันใดปลูกอันนั้น มักหอมก็ปลูกหอม มักขึ้นฉ่าย ตั้งฉ่ายก็ปลูกตั้งฉ่าย ใส่กะละมัง ใส่เข่งขนมจีน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ผู้เข้ามารับชม ไป มักอันใดปลูกอันนั้น มักหอมก็ปลูกหอม มักขึ้นฉ่าย ตั้งฉ่ายก็ปลูกตั้งฉ่าย ผู้เพิ่นมักดอกไม้เพิ่นก็ปลูกดอกไม้ ผู้เพิ่นมักกินผักก็ปลูกผัก เวลาเฮาตำมะละกอ เฮาก็มาเก็บสดๆ จากต้น ได้กินแต่ของสดๆ บ่ได้ซื้อกิน
อันไปเบิ่งกวางตุ้งเหยียบ ยาบยาบใบมัน
ล้อรถก็มีประโยชน์ เข่งขนมจีนก็มีประโยชน์พี่น้อง เฮาก็มาเก็บจั่งซี้มัน เก็บครั้งละหน่วย ก็ไปใส่มะละกอ สวนครัวหลังบ้าน ผู้เพิ่นมักดอกไม้เพิ่นก็ปลูกดอกไม้ ผู้เพิ่นมักกินผักก็ปลูกผัก ปลูกทุกอย่างที่กินได้ อันนี้ข่า อันนี้พริก ปลูกรวมๆ กันจ้า นี่ก็มะ อาหารกับข้าวที่เฮาปลูกไว้ ดีเด้อจ้า นี่ก็โหระพา โหระพา เตยทำหวาน เวลาเฮาไปเฮ็ดหวาน เฮาก็มาเก็บนี่ล่ะ หลังบ้านเฮานี่ล่ะ อยู่แบบธรรมชาติ อันนี้ก็สลัด มะละกอก็มี เตยก็มีจ้า เตย เตย ดู กล่องโฟมก็มีประโยชน์ กล่องโฟมก็มีประโยชน์จ้า ใส่ดินก็ได้ ปลูกใส่น้ำก็ได้ กูด มะกรูดเวลาเฮาสิทำอาหาร เฮาก็มาเก็บนี่ล่ะ สดๆ หอมๆ มักสลัดก็ปลูกสลัดพี่น้อง มึงดู นั่น เข่งขนมเปา เข่งขนมจีน อันนี้